นี่เมียผมเองครับ
ไปค่ะ
โคตรอ้วน หน้าเหมือนกันไหม
พักเซลอย
สวัสดีครับทุกคนครับ วันนี้นะ บอกเลยว่ามีภารกิจนะครับ ต้องทำ Korean Night ที่บ้านนะ ก็เลยต้องมาที่นี่เลยนะครับซุปเปอร์มาร์เก็ต Jidubang ซุปเปอร์มาร์เก็ตนั่นเองนะครับ ได้ยินว่าเป็นซุปเปอร์มาร์เก็ตเกาหลีที่ ใหญ่ที่สุดในกรุงเทพใช่ไหม
ใช่
อ่านี่เมียผมเองครับ
โน้ตค่ะ
นี่เมียมาคุมคนนี้แหละฮะเป็นคนแนะนำว่าต้องมาที่นี่นะครับ เพราะว่าเขาถือว่าเป็นติ่งเกาหลีตัวยงทีเดียวนะฮะตอนกลางคืนนะครับเขาก็จะนั่งดูซีรีส์เกาหลีนะครับ แล้วก็แบบกอดหมอนจิกหมอน โอ้ยส่วนเราก็นะหลับไปเรียบร้อยอ่ะ
พี่โน้ตอยากรู้ว่า Korean Night ต้องมีอะไรบ้าง ถึงเรียกว่า Korean Night ต้องมีเนื้อ ต้องมีหนังหมู แล้วกิมจิ ที่สำคัญนะคะ
นะฮะเดี๋ยวจะให้คนภรรยาเนี่ยพาทัวร์เดี๋ยวให้เขานำแล้วกัน
ใส่มา
ถ้าใส่มาก ไปอยู่ข้างในแล้ว
ไปจุดแรกเลย
จุดแรกครับจะซื้อตะกร้าให้
อันนี้ก็เป็นพวกของ
นี่
frozen นะคะ เดี๋ยวจะดูมันจะมีอันนึงเป็นไส้ทอด อร่อยมากต้องซื้อจากที่นี่ ไข่ทอด อร่อยมาก
คืนนี้เราจะทำสิ่งนี้กิมจิซุปแต่ว่าเขามีสำเร็จให้เราไม่ได้เราไม่ทำ เราจะทำเองกิมจิเกะก็ต้องมีกิมจิ มีโคจูจังมีเต้าหู้มีหมูเดี๋ยวหาเอง นี่นะครับตู้กิมจินะที่เนี่ยมันมีหลากหลายให้เราเลือกแล้วมันก็จะมีแบบที่มันเป็นแบบสำเร็จแบบถุงมานี่เก็บได้นาน แต่ที่ควรจะซื้อคือแบบนี้ฮะนี่
แบบบ้าน
แบบบ้านๆ homemade นี่อร่อย ขั้นตอนต่อไปนะครับปกติแล้วเนี่ยผมเคยซื้อพวกนี้เลย ภรรเมียซื้อตลอด ก็คือของที่มันกินคู่แบบเหมือนจานเคียงเล็กๆน้อยๆของอาหารเกาหลีอะ
ไหนเดาหน่อยซิว่าอันไหนของโปรดภรรเมียบ้าง
ภรรเมียซื้อถั่วดำแน่นอน ปกติสามีกินถั่วดำไม่ได้ เพราะว่าผู้ชายกินไม่ควรกินถั่วดำเมียก็เลยกินถั่วดำแทนจะออกรสหวานๆกรึบๆนะฮะ แต่ว่าผมอยากกินนี่ด้วยอันนี้
อันนี้เราก็ชอบ
นี่อันนี้โกโบเขาเรียกว่า burdock
แล้วว่าเสน่ห์อาหารเกาหลีคือการที่เครื่องเคียงเขาเยอะมาก แล้วมันจะทำให้ combination ของรสชาติอาหารในปากเราอ่ะ มันแบบลงตัว มีทั้งเผ็ด มีทั้งหวาน มีทั้งเปรี้ยวอะไรแบบเนี้ย อันนี้นะคะอีกตัวหนึ่งคือเป็น stir fry dry squid
ไปไปต่อไปต่อ
อ๋อเคยเคยใช้เท้ารองด้วย
อ๋อนี่
อันนี้ไม่ต้องเอากล่องใหญ่นะ เพราะว่า
กินไม่หมดใช่ไหม
เออที่ที่บ้านจะมีอยู่ อันไม่ใหญ่หรอ
นี่กล่องเล็กเหรอเนี่ย
นี่กล่องเล็ก อันอันนี้เล็กสุดแล้วนะคะ อ๋อมีอันนี้ มีนี้มีนี้
เออความใหญ่ความเล็กคืออะไรกันทีนี้นะถ้าใครเกลียดแกะกระเทียมนะเขามีกระเทียมแกะไว้ให้เยอะมากอ่ะอาหารเกาหลีเนี่ยนะครับก็ใช้กระเทียมเยอะทั้งกินสดแล้วก็เอาไปทำกับพวกแกงเกิงต่างๆเนาะก็เอาไปไหนก็ได้เมียบอกมาเกาหลีจบซุปเปอร์นะฮะก็ต้องมีซอสที่เป็น
อืม
original ของเขาก็คือซอสพริกโคจูจังนะแล้วเวลากินเนื้อย่างนะครับมันก็จะมีตัวซัมจังเล็กใช่ไหม
คืออะไร จังอ่ะมันคือส่วนผสมระหว่างโคจูจังและเทนจังเข้าด้วยกันอันนี้คือเทนจัง
เทนจังมันก็เหมือนโต๊ะเจี้ยวของไทยของญี่ปุ่นน่ะอันนี้คือวุ้นเส้นเกาหลีนะครับวุ้นเส้นเกาหลีเนี่ยเอาไปทำจับแชร์คือผัดวุ้นเส้นเคยทำใน ซี วาย แล้วเพื่อนๆหลายคนถามว่าแบบเฮ้ยมันหาซื้อที่ไหนก็ซื้อที่ซุปเปอร์เกาหลีนั่นแหละ <laughs> ปกติซุปเปอร์ไทยไม่มีแล้วก็ไม่เหมือนกันด้วยกับวุ้นเส้นไทยเพราะวุ้นเส้นเกาหลีเนี่ยทำมาจากอะไรรู้ป่ะ
มันฝรั่ง
<laughs> เพิ่งบอกเมื่อกี้เมียรู้ขึ้นมาทันทีทำมาจากมันฝรั่งขณะที่วุ้นเส้นไทยทำมาจากถั่วเขียวนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
texture ของวุ้นเส้นเกาหลีมันจะมีความหนึบแล้วก็ไม่บวมบานเวลาโดนผัดนานๆอ่ะ
แล้ววันนี้จะทำไหมคะ
ไม่ทำฮะแต่ถ้าเพื่อนๆอยากรู้สูตรนะครับก็ไปดูตาม ซี วาย ได้จับแชร์อร่อยมากอ่ะ <coughs> มีมุมพิเศษของร้านมุมหนึ่งนะฮะที่อยากจะบอกทุกคนคิดว่าแบบสาวๆแบบสายติ่งเกาหลีเนี่ยต้องห้ามพลาดนี่
ขายของดารา
ดูสิหน้าเหมือนกันไหม
พี่ต้าถามพี่น้อยชอบคนไหน
อยากได้อะไรฮะพัดไหมฮะเวลาเย็นจะได้สบายพัดไหมฮะ
คนนี้เลยค่ะ
เอาไหม
ไม่เคยรู้ชื่อเลยคิมโซฮุน
ไปเจอจากไหนคะ
จากซีรีส์ค่ะ ชอบมากเลยเรื่องล่าสุด It's Okay Not to be Okay
แล้วคนนี้สเปคไหมสเปคไหมวะ
อันนี้เลยค่ะ อยู่ข้างหลังที่เราจะเอาราเมนค่ะอันนั้นสวรรค์ของคนชอบราเมนอันนี้เป็นยี่ห้อที่บ้านเราซื้อประจำเนาะเส้นมันจะมีความหนุกหนึบนะคะกว่าอันอื่นๆแล้วก็รสชาติก็เข้มข้นแต่ก็ไม่เผ็ดจนเกินไป
อืมอะไรคะ
อันนี้นะฮะ เรียกว่าจาจังเหมียนนะครับ หรือว่าก๋วยเตี๋ยวผัดซอสดำนะเป็นสไตล์แบบเกาหลีเออ ดี ไอ วาย เพิ่งทำไปเมื่อกี้นี่เองเพิ่งผ่านมาเองนะฮะ อยากจะรู้ว่าฝีมือเรากับสำเร็จรูปเนี่ยมันอันไหนมันจะอร่อยกว่ากัน เดี๋ยวเราจะเอาลองไปทำคืนนี้ด้วย
เท่าแก่
อยากจะกินขึ้นมาทันทีไหมคะ
เชฟน่านล่มจมแน่หัวโอกาสขออีกอันนึงได้ไหมอ่ะนี่คือ highlight of highlight เลยนะมันคือหนังหมู
หนังหมูดิบเหรอคะ
ใช่ค่ะแล้วเราก็ไปปิ้งไงคะ
มันไม่เหนียวอะฮะ
ก็เนี่ยแหละคือเสน่ห์ของมันมันก็จะกรึบกรึบหนึบหนึบหน่อย
อันนี้นะครับ สิ่งที่ภรรยาเชฟน่านบอกว่าขาดไม่ได้ เวลาเรากิน Korean Night กันนะก็คือเหล้าบ๊วยนั่นเองเอาไป
เปล่าๆขอแก้ไขจริงๆอ่ะถ้าเป็น Korean Night อ่ะเราจะกินโซจู
ต้องโซจู
อ่ะโซจูไป
อ่ะ
โซจู
อ่าโอเคอันนี้โอเคเราจะไม่ชอบโซจูหวานเวลากินกับเนื้อเพราะมันจะทำลายรสเนื้อเราต้องเลือกแบบรสแบบ original ของเขานะคะ
นี่ตัวจริง
ลาดล็อกสุดท้ายนะครับ เป็นล็อกขนม ก็เลย อันนี้ของภรรยา Honey Butter Chip โอ้โห
คืออันเนี้ยค่ะมันเป็น chips เนาะแล้วมันก็จะเป็นรสหวานจากน้ำผึ้งแล้วก็เค็มๆด้วยเนยคือกินครั้งแรกนะหมดภายในแบบไม่ถึงห้านาทีคนเดียวอร่อยจริง
โคตรอ้วน
ๆมีกี่แคลนะกี่แคลสามร้อยสามสิบห้าแคล
ไม่เป็นไรค่ะวันนี้เป็น Korean Night ทำอะไรก็ได้
รู้สึกว่าคืนที่แล้วก็ไทย night คืนที่แล้วก็ฝรั่ง night โอ้ทำอะไรก็ได้ทุกคืน เรากินถั่วฮะถั่ววาซาบิชอบมาก อันนี้มันทำจากอัลมอนด์ทั้งเม็ดนะฮะ แล้วมันก็จะมีผงวาซาบิเคลือบ มันก็จะมีความแบบ crunchy กรุบกรอบของอัลมอนด์แล้วก็หวานๆเค็มๆอ่ะ เออเพลินมากโอ้เพลินมาก ไปครับ มาคิดตังค์ดีกว่าค่าเสียหายเราก็จะประมาณนี้นะครับ นี่ยาวกว่าหน้าเราอีกนะครับ และอย่าลืมช้อปปิ้งที่ไรก็เอาถุงมาใส่ด้วยนะครับ รักโลกกันหน่อยเนาะ
ทำอะไรอยู่คะ
หอมขนาดนี้ฮะ ซุปกิมจิฮะ
เชฟน่านว่าเสน่ห์ของอาหารเกาหลีคืออะไร
เสน่ห์ของอาหารเกาหลีแล้วครับก็คือรสชาติที่จัดจ้านเนาะแล้วก็ส่วนผสมก็เป็นส่วนผสมที่ ได้ทั้งผักได้ทั้งเครื่องเคราต่างๆเยอะแยะมากมายแล้วก็ได้ทั้งเนื้อที่เป็นแบบเนื้อเป็นเป็นเนื้อมันจะมีความแบบสุดไปทั้งสองทางไม่ใช่ว่าแบบกินเนื้ออย่างเดียวแต่มันก็จะมีเครื่องเคียงต่างๆมีกิมจิมีแบบผักสดอะไรเงี้ยมันทำให้อาหารเกาหลีกินแล้วไม่เลี่ยนแล้วก็รสชาติจัดถูกปากคนไทย
ความดีงามของการมีสามีทำอาหารเก่งคืออะไรคะ
ก็คืออ้วนอย่างนี้ไงล่ะคะ
ไม่จริง
อะไร
อ้วนเพราะหากินเองทั้งนั้น ไม่ใช่อ้วนเพราะเราทำนะครับ
กินเผ็ดได้ยัง กินกิมจิได้ยัง ชอบอะไรที่สุดของอาหารเกาหลี มาม่าล่ะลำยอนลำยอน
หนังหมูเรียบร้อยแล้วครับเอาเชิญรับมอบครับหนังหมูเชิญไปเลยครับ
น่ากินมากน่ากินมาก ฮัลโหล วันนี้นะคะจะมาเป็น guest ร่วม Korean Night Tonight ค่ะ สิ่งที่เตะตามากเลยนะคะก็คือ ไส้ค่ะดิฉันชอบไส้และไส้ก็ดูน่ากินมาก ขอบคุณพี่โนตนะคะที่เลือกมาได้ถูกใจมากเลยค่ะ เหมาะกับการที่เราต้องหอบกระเพกค่ะมากินในคืนนี้ค่ะ ถูกใจค่ะขอบคุณค่ะ
ผมเป็นคนจ่ายตังค์และผมก็เป็นคนทำด้วยแต่ขอบคุณเมียผม
ขอบคุณเชฟนั่นที่เป็นคนทำค่ะหนูเป็นคนกินค่ะ
ขอบคุณเช่นกันนะคะ
เรียกได้ว่าวันนี้เปิดโลกซุปเปอร์มาร์เก็ตเกาหลีเลยเนาะอ่ะครับเชิญเลยรับประทาน
อ่ะ โอ้โหนี่
โอ้โหนี่เลยอันนี้ชิ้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 นนี้เออสองชิ้นนั้นเลยเอาเลยครับ
เฮ้ยอานนท์เล็งที่เดียวกันเลยขอเพียงไม่ได้เหรออานนท์
มาชิเซโย
ขอบคุณค่ะโอป้า คำซามิดา
เดี๋ยวจะชิมนี่สำเร็จรูปมันจะอร่อยสู้เราได้ยังไง เส้นอร่อยรามยอนของเกาหลีเนี่ยถือว่าเส้นดีมากๆรสชาติเข้มข้นดีครับสำหรับใครที่ไม่มีเวลาก็แนะนำเลยว่า ก็ขัดได้นะแต่สำหรับคนที่มีเวลาอย่าลืมดู ดี ไอ วาย แล้วไปทำจาจังเมียนด้วยตัวเอง อร่อย
น้อย
เนื้ออันนู้นอร่อย อันนี้ก็
อร่อยมาก
สำหรับบีมนะคะ ปิ้งย่างเกาหลีที่นึกถึงอย่างแรกเลยก็คือนี่ค่ะหมูสามชั้นซัมเกียบซาค่ะ ขอเลือกชิ้นที่ มันเยอะ กินแล้วนะคะ อร่อยเพราะที่ผักมันกรอบมากเลยแล้วก็รสชาติจัดจ้านหมูดี ซอสดีทุกอย่างดีอร่อยค่ะ
ผักเซลอย กูด
กัน
กัน
ตา